Of Okhema, heed my words.
Blasphemous! Unforgivable!
Only those with unwavering faith shall receive Kephale's protection. The flame of blasphemy shall not be allowed to take root here.
Faith offers no refuge to those lost in ignorance. The sacrilegious flame has likewise kindled the forge of discovery. It shall unmake the divine and serve me! Purge the ignorance from your mind. Let me open your eyes to the visage of truth.
The gods shall rain fury upon you!
And what of it?
The gods shall scorn your very existence!
I already do. <laughs> The gods' love for humankind is a childish fantasy. Cast aside this naivety. This body has long been tempered by near ruin. But reason, desire, and passion will always reignite the burning fire within my soul! Gods, decry it as blasphemy, if that is all you can do. For in truth, that is your fear. Yes, I, Anaxagoras, proclaim it with absolute certainty. We alone are the true gods of this world!
โอเคเอาแหละขอกราบสวัสดี ทุกๆคนที่ผ่านมาดูคลิปนี้กันด้วย วันนี้เราอยู่ในเกม Honkai Star Rail เวอร์ชัน3.2 เฟส 2 นั่นเอง แบบเฟสแรกผ่านไปแล้วเนาะเราก็ได้ทั้ง Castorice และก็ LC ของนางด้วย ซึ่งเฟสนี้เป็นเฟสของตัวละครใหม่อย่าง กดตรงนี้ ศาสตราจารย์ Anaxa ธาตุลมแล้วก็เป็นสาย ปัญญาด้วยเนาะ พร้อมกับ การอัปเดตของตั้นหึงวูตั้นหึงมา เซอร์วอลแล้วก็โมเสสเนาะ ซึ่งวันนี้อย่างที่เคยเหมือนแคสโตริสเลยไม่มีการันตี และเรามีอยู่ประมาณ120ใบ ในการสุ่ม Anaxa แบบไม่มีการันตีในวันนี้ แล้ววันนี้เราไม่ได้สุ่ม LC เพราะว่าเราจะใช้ LC ตัวนี้ LC ที่เขาให้มาในกิจกรรมนั่นเองเนาะ ซึ่ง LC ตัวนั้นน่ะ LC ตัวนี้เนี่ย จะเพิ่ม ATK ตาม ถ้าที่เข้าใจนะจะเพิ่ม ATK ตามจุดอ่อนของศัตรู ศัตรูมีจุดอ่อน 1 จุด ก็จะเพิ่ม ATK ประมาณ 7-8 หน่วยนี่แหละ มี 2 จุดก็เพิ่มไปเป็น 14 เพิ่มได้มากสุด 7 ก็คือครบทุกธาตุเนาะ ซึ่งตัว Anaxa ก็เป็นตัวที่แปะธาตุอยู่แล้ว เราก็จะมาสุ่มแบบไม่ได้ลง LC เนาะ เพื่อเซฟของไปเปิดตัวละครถัดๆไปด้วยเนาะ เราจะเริ่มในโรแรกกันเลยเนาะ แต่ว่าที่ตรงนี้มันเป็น Simulated Universe เนาะ เราเปลี่ยนที่ดีกว่าเพื่อเสริมดวงเราไป Amphoreus ดีกว่า เราไป อันนี้หรือเปล่า ลานพฤกษ์ใช่ ลานพฤกษ์เราไปลานพฤกษ์เนาะ จุดสูงสุดของลานพฤกษ์อยู่ตรงไหนนี่ ตรงนี้ ตรงนี้เหรอ ใช่ตรงนี้ไหมนี่ ตรงนี้แหละ บัลลังก์โอเค น่าจะใช่เนาะ ใช่ ตรงนี้ ป่าแห่งวัจนะเนาะ โอเค เราจะมาสุ่มตรงนี้ ตรงที่ Anaxa เปิดขึ้นมาช่วยเราเนาะ ฟื้นขึ้นมาโอเค ตรงที่ Anaxa ขึ้นมาลุกขึ้นมาช่วยเราเนาะ เพราะว่าโดนหลอมรวมไปกับ เชื้อไฟเนาะ แล้วก็ตื่นขึ้นมาอีกครั้งเพื่อช่วยและช่วยเราได้ทันเวลา ซึ่งเราก็จะสุ่มตรงนี้ตรงที่ Anaxa ยืนขึ้นมาเลย เราก็เปิดไปเลย จักรวาลในเมล็ดพันธุ์ Anaxa มีช่วงเวลา 19 วันเนาะ ก็คือจริงๆมันนานแล้วแหละ มันก็ 20 วันนั่นแหละ หมดประมาณวันที่ 20 เนาะ 20 พฤษภาประมาณวันนั้น ตัว Anaxa ก็จะหายไปละ ตู้ใหม่ก็จะเข้ามา ซึ่งตอนนี้ อย่างที่บอกไม่มีการันตี อ่ะ ดูเลยว่าไม่มีการันตีเนาะนี่แคทโตริสยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย ซึ่งเรามีอยู่ 6 โรเนาะ 120 นี่มีโอกาสการันตี 2 ครั้ง เอ้ย มีโอกาสออก 2 ครั้งถ้าเป็น soft pity เนาะ แต่อันนี้ถ้าดวงซวยจริงๆก็ไม่น่าได้ เราจะมาดูกัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เราจัดเป็นอย่างนี้เนาะ เราจัดเป็นประมาณนี้ โอเค เราจะมาเริ่มสุ่มอาจารย์ Anaxa กันเลยดีกว่า อาจารย์หรือศาสตราจารย์สิเพราะมันคือ professor เนาะ ตัวของ Anaxa 5 ดาว ผ่านปัญญา จะได้ภายในกี่ roll เราไปดูกัน 10 roll แรกวาร์ป10 ครั้งแรก ก็จะเป็น 16 roll เนาะถ้าไม่ได้ เราก็กดไปเลย โอ้โห ไม่ได้จริงๆด้วย โอเคข้ามไปเลย โอ้ ได้เป็นต้านเหิงมาเนาะ และต่อไปใน roll ที่ 26 ตอนนี้เราเหลืออยู่ 110 ใบ ดูซิว่าเราจะไปสุ่มเหลือสุ่มตัวอื่นหรือเปล่า จริงๆรอสุ่มน้องหมาโพนี่ น่าจะชื่อไฮซิน ใช่ น่าจะชื่อไฮซินเนาะ ซึ่งเป็นสายฮิว วาร์ปอีก 10 ครั้ง รวบรวมความโชคดีเข้าไป ในป่าแห่งปัญญาเนาะ เข้าไปในตัวของ ตัววาร์ปนี้แล้วกดไปเลย ก็ยังไม่ได้อยู่ดี มันก็ยังไม่ได้อยู่ดี ครับอ่ะ อีกแล้ว มันออกมาอีกแล้วเป็นในตัวของต้านเหิงเนาะ สงสัยอยู่ตรงนี้ จะไม่ค่อยรุ่งเราย้ายที่กันดีไหมเนาะ อ๋อเราไปตรงนี้ดีกว่า <laughs> ฉากที่ Anaxa ดึงเชื้อไฟออกจากตัว ตรงนี้ <laughs> ตรงนี้นี่แหละ โอเค
Take a rest. It's time for tea and cakes.
ตรงนี้เลย อ่ะเพื่อเป็นสิริมงคลเราเอา Emanator แห่งปัญญามายืนด้วยดีกว่า นี่ Emanator แห่งปัญญาเอา Emanator ปัญญามายืนเลย นี่ ท่านเฮอร์ต้า นี่เสกความโชคดีเข้าตัวก่อน นี่ Emanator แห่งปัญญาให้พรเราแล้ว ไป ตัวละครผ่านปัญญาอย่าง Anaxa ต้องออกแล้ว roll ที่ 36 ก็ยังไม่ออก อู้ครั้งนี้เป็น2ม่วงนะเป็นเซอร์วอลกับต้านเหิง เหลืออยู่90โลแล้วมันจะเหลือ ให้เราเหมือนน้องแคสไหม ไปดูโรที่เท่าไหร่46กดไปเลย ก็ยังไม่ได้ เป็นทางด้าน LC รูปลูก้าเนาะ LC ลบล้าง โลที่56ใกล้ซอพิตี้เข้ามาแล้วกดไปเลย ก็ยังไม่ได้ โอ้กดผิด และหลังจากนี้70ใบสุดท้าย My God ถ้าได้ Anaxa มาเนี่ยทีมเพอร์ต้าเราจะแกร่งมากแต่ถ้าไม่ได้ ก็คงต้องข้ามแล้วแหละ <laughs> มา70โรสุดท้ายจะออกมา ในโรที่เท่าไหร่ต่อไปโรที่66เนาะถ้าเกิดกดอีก10กดครั้งที่6ไปเลย และไม่ออกด้วย ออกมาเป็นโมเสสเนาะโอ้ my gosh เหลืออยู่60ใบเราเปลี่ยนที่ดีกว่า เราไปไหนดี จุดที่ Anaxa จะอยู่ นี่ จุดที่ Anaxa อยู่เนาะอีกจุดหนึ่งคือสภาครึ่งเทพมาเลยตรงกลางเลยมาตรงที่โต้วาทีกันเลย
<sighs> Need something? If not, then I'll be leaving.
เสริมพลังนิดหน่อยเสริมพลังนิดหน่อย นี่ สี่รอบสี่รอบตีไปเลยสี่รอบ หน้าเคฟาเล่และจุดที่มีการ โต้วาทีกันเกิดขึ้น ต่อไปโรที่70เนาะ กดไปเลย เฮ้ยยังไม่ออกอย่าบอกว่าออก90โรนะ เกินไปนะ ได้เป็น LC เฟื่องฟูมา โอ้ my gosh เราอยู่50โลสุดท้ายแล้วทุกคน มันจะไม่ออกให้เราจริงๆเหรอ หรือว่าเราต้องเข้าไปลึกกว่านี้หรือเปล่า เราต้องเข้าไปลึกกว่านี้หน้าเกบาเล่ไปเลยไป ข้างหน้าเลยอะ ข้างหน้าเลยนี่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 ตรงนี้เลย อุ้ยเสียงอะไร นี่ข้างหน้าเนี่ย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 อยู่ตรงหน้า ตรงนี้ นี่ ที่มันตรงกลางตรงกลางเฮ้ย เอเมเนเตอร์แห่งปัญญาช่วยทำอะไรหน่อยให้ Anaxa ออกมาหน่อยเถอะ ขอร้องโรที่80 และออกเป็นที่เรียบร้อย ในตัวของ Anaxa แต่ต้องลุ้นอีกทีว่าจะหลุดเรทหรือไม่ ทองแล้วครับผม จบเลย จบเลย จบทันที จบทันที Anaxa มาตัวแรกเลย ไม่ต้องไม่ให้ลุ้นเลย ไม่ให้ลุ้นเลย โอเค กดไปต่อกันดีกว่า โอเค ได้มาเป็นต้านเหิงอีกตัวหนึ่ง โอ้ ได้นาตาชามา เฮ้ย มาตัวแรกอย่างนี้ มันอาจจะออกเบิ้ล อาจจะออกเบิ้ล สักตัวหนึ่งอ่ะ อีกสักทองหนึ่ง สักทองหนึ่งได้ไหม อันสุดท้ายละ โอเค ไม่ได้ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับอาจารย์ Anaxa ออกในโรที่ 80 กว่าๆเนาะ เกือบจะการันตีแล้ว Anaxa ผ่านปัญญาเนาะ เดี๋ยวเราไปปั้นตัวละครกัน และเรามารีวิว เดี๋ยวเราจะรีวิวในคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวเรามาปั้นตัวละครกันก่อน เอาออกมายื่นหน่อย Anaxa อยู่ไหนเนี่ย เป็นเลเวล1เนาะ อยู่ข้างล่าง นี่ โอ้โห ยืนอย่างเท่ อย่างเท่เก๋ระเบิด นี่ ยิงไป เยี่ยม
Watch this magic trick.
ทั้งหล่อทั้งเท่เนาะ ไปเราไปปั้นตัวละครเนี่ยดีกว่า เพิ่มเลเวลเลย ของเราก็มีไม่ได้มากหรอก โอเค
Try subduing this kind of power.
บ้าน Anaxa ทะยานถึงเลเวล 80 ไป ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง อุ้ย ลืมฟาร์ม เดี๋ยวค่อยกลับไปฟาร์มแล้วกันนะ โอเค เราใส่ LC ก่อนดีกว่า LC เราใช้เป็น อยู่ไหนวะ เอาหาย อ๋อ นี่ เราฝากไว้ที่ชิงเทรดเนาะ อ่านมา น้อง QQ ของเรา โอเค เป็น อันนี้เนาะ นี่ ทำให้ TK ของผู้สวมใส่เพิ่มขึ้น 16% เพราะเราวางซ้อน 5 แล้วนะ แล้วก็โดยจุดอ่อนต่างประเภททุกๆ 1 จุดที่ศัตรูมีเนาะ ก็จะสร้าง ATK เพิ่มขึ้น 8% ทั้งสูงสุด 7 อันก็คือทุกธาตุก็เอา 8 7 8 7 56 ก็ damage ก็จะเพิ่มขึ้น 56% เลยนะ โอเค โอ้ยมันต้องปลดล็อกก่อนนะดิ ปลดล็อกอันนี้ก่อนแล้วกัน
Intellectual pursuit is doomed to be a long and lonely road.
ขออนุญาตดู เพิ่มอะไรแบบแรกคือ skill ต่อสู้เนาะ ไป ไป โอ้โห ตายละ โอ้ยต้องไปนี่นี่ไม่เป็นไรเดี๋ยว เบื้องหลังเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวผมไป ฟาร์มตัวของที่อัปเกรด Anaxa เนาะแล้วผมก็จะมาอัพอันนี้ให้สุดแล้วจะไป showcase กัน showcase เบาๆเพราะว่าของเราก็ไม่ได้ดีมาก <laughs> ขอดูหน่อยเป็นไม้ตายแล้วเพิ่มความต้องการ2อันเนาะอันนี้เป็น ตัวของโจมตีเดี่ยว อันนี้ก็จะเป็นสกัดกั้นก็ น่าจะเป็น จุดที่ทำให้ตัวศัตรูแบบว่าแข็งทื่อไป turn หนึ่งเนาะ ของอยู่ไหน ของอยู่ไหน ฝากของไว้ที่ใครเนี่ย น้อง QQ เราจำได้ว่าฝากไว้ที่ QQ เนาะอันนี้นี่ ซึ่งเซตที่เราจะใส่เป็นเซตลมเนาะ ใส่ไปเลย ซึ่งเซตที่เราจะใส่เป็นเซตลมหาน้อง QQ ก่อนนี่ ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะจะบอกว่าปั้นผิดอันคุณพี่ฉันปั้นถุงมือผิดอันตายตายตายละตายละ ไต่แล้วไต่แล้ว เอออันนี้พอได้อันนี้พอได้ ลองดู อ่ะกดมันให้ดูตรงนี้เลยอ่ะ อ่ะ ไม่เกิน2ดาวอีกอ่ะไม่เกิน4ดาวสิลูก ไป คือเกมมันรอฉันเล่นหรือไงนะฮะมันอยากให้ทุกตัวละครฉันมีแต่ HP ได้ไงอ่ะไม่เป็นไรใส่ไป ฉันปั้นผิดอันจริงๆเหรอเนี่ย เอาก็ปั้นถูกอันนี้ แสดงว่าเราดูผิด เราไปดูของเดอะเฮอร์ต้าแน่เอ้ยเราไปดูของเฮอร์ต้าแน่เลยอะไม่เป็นไรอันนี้ก็ใช้ได้อยู่เนาะ เอาไว้ให้ตัวอื่นที่จะได้มาใส่เซตลมเนาะ แป๊บนึงนะ อันนี้มันความเร็ว9อันนี้ไม่มีความเร็วอันนี้น่าจะดีกว่า หาน้องคิวๆก่อน โอ้โหอะไรวะเนี่ยทำไมมันดูกากจังเลย <laughs> ก็ปั้นลวกๆเนาะไม่คิดว่าจะได้ โอเคน้องคิวๆอันนี้ โอ้โหเห็นแล้วขัดใจกับ stat ตัวเองเดี๋ยวค่อยไปฟาร์มใหม่ น้องคิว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 นี่ เราก็จะใส่เป็นในตัวของ อันเนี้ยเนาะแอนเนี้ยจักรวาลประดับ ที่เพิ่มอัตรา critical ผู้เสริมใส่นะ 8% เมื่ออัตรา critical ปัจจุบันมากกว่าหรือเท่ากับ 70% เนาะ และการโจมตีปกติกับ skill ต่อ แป๊บนึงนะเดี๋ยวนะ จะทำให้อัตรา critical ของขึ้น 8% มันอะไรสักอย่างนี่แหละ โอเค เราใส่เป็นสร้อยผมจะใส่เป็นสร้อย ATK เนาะ เซตตามนี้สิ่งที่ผมจะใส่ก็จะเป็น อันนี้ในสิ่งที่ผมคิดมาก่อนนะ ซึ่ง โอเค มันเลเวลแค่ 40 โอ้ เบื้องหลังเราต้องไปฟาร์มอีกยาวเลย โอเค และนี่ก็คือคลิปสุ่ม อาจารย์ ไม่ใช่อาจารย์ ศาสตราจารย์ Anaxa เนาะ ซึ่งเราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วทีมเฮอร์ต้าเราก็จะแรงขึ้นเป็นอย่างมาก แต่ว่าด้วยความที่ ไม่คิดว่าจะได้ ก็ ยังไม่ได้ฟาร์มอันนี้มาเนาะ ใช่ ยังไม่ได้ฟาร์มมา มีอะไรแลกได้มาเนี่ย โอ้โห แลกก็นิดเดียวเอง โอเค เดี๋ยวเบื้องหลังไปฟาร์ม หลังไมค์แล้วกันเนาะ เดี๋ยวไปฟาร์มตอนหลังไมค์แล้วคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาโชว์ทีมของ Anaxa เฮอร์ต้าให้ดูเนาะ ว่าที่เขาอวยกันอะ main เฮอร์ต้าเขาอวยกันว่าเล่นกับ Anaxa แรง เล่นกับ Anaxa แล้วแรงแรงมาก ดีมากแล้ว damage พุ่งทะยานเนี่ย มันจะจริงหรือไม่ ต้องมาลองดูกันเนาะ ซึ่ง damage ผมจะแพ้คนอื่นหน่อยเพราะว่าไม่ได้มีอาจารย์ทริบบี้เนาะ แต่ว่าไม่เป็นไร เราใช้โรบินแทนได้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคนที่ดวง แบบจะดีก็ดีจะดูเกลือก็ดูเกลือเนาะ <laughs> ก็ จัดไปทั้งหมด 86 โร ด้วยกันเนาะถึงจะออกอาจารย์ Anaxa ออกมา และในคลิปหน้าเราจะมา showcase อาจารย์ Anaxa กัน และในเกม Honkai Star Rail นี้ เราจะมาสุ่มตัวละครอะไรกันอีก หรือจะมาปั้นตัวละครอะไรกันอีก ติดตามชมกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันให้ด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะ ก็ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ